Hello มีใครเข้ามายัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มีใครเข้ามายัง วันนี้เรามา react กันดีกว่า หลังดู เอ็ม ยู ที เสร็จนะคะ ว่ายังไง สวัสดีค่ะ ก็เพิ่งดูจบเลย แม่นมากๆพี่ ขอบคุณค่ะ คือจริงๆมันมีแบบ คือหลายๆอย่าง เราติดตามตลอดจริงๆแล้วแบบเราถึงคออะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ ดีใจกับน้องด้วย แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ชอบเลยก็คือ บินว่ารุ่นน้องรุ่นเนี้ยเขารักกันแหละ อืม เราก็แบบ อืม คนเข้ามาเยอะยัง จะได้คุยกัน ขอแม่นมากค่ะ ไม่คิด สวัสดีก็วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวแหละ ตะกี้ก็เพิ่งดูจบกันได้ไม่นานถูกไหมคะ ตะกี้ก็คือถ่ายละครแล้วก็นั่งดูอยู่กับเพื่อนในกองเลยนะคะ แล้วก็ใจก็คิดว่าแบบ เออ เรา เรา เราก็เคาะไปแล้วว่าคือแอนชิลี อืม แต่จะบอกว่าวันเนี้ย ท็อปห้านี่คือสมศักดิ์ศรีมากเลยนะ ดีทุกคนออกมาแบบ ออร่า ออร่าทุกคนเลย พี่มินขอสองตัวครับ เดี๋ยวนี้ เอิ่ม ตั้ง คือบินอะดวงเกี่ยวกับหวยอะไรอย่างเงี้ย หวยหรือว่าลอตเตอรี่อะจะแรงมากตอนที่ใกล้มงอะ หรือตอนหลังมงแล้ว เพิ่งมงไม่หมาดๆอะ คือเลขอะไรที่อยู่ใกล้ตัวคือก็ตรงหมดเลย แต่ว่าไม่เคยแทงเลขตัวเองเลย ก็เลยไม่ได้ตังค์ แต่คนอื่นอะได้ตังค์รอบตัวเราได้ตังค์หมดเลย ปังมากขอคนมง <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมา react รีวิว แล้วก็วิเคราะห์อะไรอย่างงี้ให้ฟัง คือบิน่าเคยบอกไว้ใน Clubhouse หรือว่าอะไรสักอย่างว่าถ้าน้องแอน ถ้าน้องแอนได้มงในไทยอ่ะ น้องแอนอาจจะได้มงสาม จริงๆ เพราะว่าคือมันไม่ใช่เพราะมันหลายอย่างปนๆกันอ่ะ อันเนี้ยนี่พูดจริงๆนะ แบบหลายๆอย่างปนกันว่า คือ คือมันเป็นออร่าบางอย่างที่แบบเราสัมผัสได้อะ เราชอบหน้าน้องเขาตั้งแต่แรกเห็นอะ อืม แล้วเสร็จปุ๊บพอคอนเซปต์อีก มัน มันใช่ ใช่ ใช่ เหมือนติ๊กถูกในใจเราหมดเลยสำหรับการเป็นนางงาม อืม ใช่แล้วเราก็มีเหตุผลในการเคาะแอนชิลี ไม่ใช่แบบแค่ชอบก็เลยคิดว่าเขาจะได้มง คือก็ดูหลายๆอย่าง คือตอนที่บินคิดว่าเออบินจะเคาะแอนชิลีใช่ป่ะ บินก็ดูยันว่า คือบินแฟนนางงามอยู่แล้ว ดังนั้นแบบบินก็จะรู้สไตล์ป้าพอลล่าในยุคหลัง เดา อันเนี้ยก็คือแบบจากการดูนั่นแหละว่าแบบในยุคหลังป้าพอลล่าเขาดูแบบไม่ได้เอาสวยจัดนะ เขาเอาคนที่แบบมี message จริงๆ หรือว่าอาจจะไม่ได้ต้องมีโปรเจกต์เป็นรูปธรรม แต่มี message อะไรบางอย่างที่สื่อถึงคนบนโลกและ Impact Impact ได้ในที่นี้คือแบบ you จะทำเป็นโครงการก็ได้หรือ you จะพูดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันคือการพูดมันคือ spokesperson ซึ่งอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆได้ไหม มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวว่า คุณพูดแล้วมัน impact แค่ไหน อืม ตั้งแต่แบบเปิดตัวก็เลยเริ่มมองหาว่าใครจะแบบพูดแล้ว impact พูดแล้วรู้สึกว่าอยากฟังต่ออะไรอย่างงี้ ใครมงเหรอครับ แอนชิลีครับ อืม ใช่แล้วเออ เรายิ่งฟังคลิปก็ต้องชื่นชมทีมของแอนชิลีนะคะ คือบินผ่านการเป็นนางงามมาบินรู้ว่าครึ่งหนึ่งอ่ะคือตัวนางงามมีของ แต่อีกครึ่งหนึ่งคือทีมงานดีมากๆ คือคนวาง strategy คือคนที่จะขัดเกลาเพชรเม็ดเนี่ย ว่าจะเป็นเพชรหรือจะเป็นคาร์บอนเลยนะทีมงาน อืม ซึ่งทีมงานปล่อยกะจังหวะการปล่อยหรือว่าการคิดคอนเซปต์คือคิดมาดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขามาบอกว่า plus size beauty บินว่าเขาอาจจะล็อกตัวเองนะ ว่ายังไงเขาก็ต้องอยู่ใน plus size แต่ว่าพอเขามาอยู่ใน real size beauty อ่ะ มันคือ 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 real size อะคือแบบก็ไซส์ฉันเท่านี้ ฉันอย่างที่บินเขียนไปแล้วว่า ฉันจะอ้วนขึ้น ฉันจะผอมลง มันก็ real real size ของฉันแล้ว ฉันรักรักความเป็นตัวเองนะตอนเนี้ย ดังนั้นแบบมันไม่ล็อกอะคือดังนั้นถ้าแอนน้องแอนเขาจะผอมลงกว่านี้เพื่อ fit and firm ให้ฟิตกับการไปประกวด Miss Universe ถ้าเกิดเขา happy ที่จะทำมันก็คือ real size beauty แต่มันแค่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ดูเขาว่า การที่เขาอวบหน่อย หรือมีโครงเป็นนักกีฬา แต่เขารักตัวเองในทุกสภาวะของการทำอะไรก็ตาม มันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน โดยที่แบบสิ่งนั้นไม่ได้มากั้นขวางการที่เราจะทำอะไรก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่บินได้ แบบมองน้องแอนแล้วรู้สึกว่าเห็นอนาคตของเด็กไทย younger generation ที่จะโตมาแล้ว ไม่ต้องมีสิ่งเนี้ย สิ่งที่เป็นเหมือนภาระในการที่จะบอกว่า อุ้ยหนูจะเป็นแอร์โฮสเตสได้หรอ หนูไม่สูง หนูจะเป็นได้หรอ หนูอ้วน หนูจะเป็นได้หรอ หนูไม่สวย ศักยภาพของคนมันอยู่ที่ตรงไหน มันแค่หน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่แบบบินก็มันมัน relate กับตัวบินด้วยแหละ บินเจอมาแล้วเจ็บปวดมา และตกผลึกมาจนสามารถบอกทุกคนได้ แล้วพอดีเจอน้องแอนที่เป็นรูปธรรมที่ว่าถ้าน้องเขาสำเร็จขึ้นมา มันคือตัวที่เป็นหลักฐานได้เลยว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีอะไรมาจำกัดขีดความสามารถของเราได้แล้วอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยแบบสำหรับบินมันคือมันเจ๋งตรงนี้ คือไม่ได้ไม่ได้เคาะแค่เพราะชอบ แต่เคาะเพราะว่ามันจะให้อะไรกับ เด็กรุ่นหลังสังคมรุ่นรุ่นต่อต่อไปหรือว่าแม้แต่คนที่ดูจริงๆอ่ะมันจะทำให้เรารักร่างกายตัวเองจนเราสามารถมี potential กับอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นอีกเยอะเลยโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมากั้นขวางว่าฉันอ้วนไปหรือเปล่าฉันสวยไปหรือเอ้ยฉันสวยน้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม บินกระชายขอบคุณค่ะพี่เปา เสียดายทารีน่าบินบอกเลยนะ คนที่เชียร์ทารีน่าเลือกรักคนไม่ผิดจริงๆเพราะว่าตัวบินอะเคยเจอทารีน่าครั้งหนึ่งตอน Miss Universe Thailand ตอนปีอแมนดาเพราะว่าบินไปดู ทารีน่าเป็นคนที่ออร่า คนดีแล้วก็ humble มากๆแล้วก็จะบอกว่าเลือกรักคนไม่ผิดอะ คือเขาเป็นคนน่ารักแต่ว่ามันคือมันคงเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ย มันมันเป็นจังหวะที่แบบนะแบบมันมันคือจังหวะจริงๆอะค่ะอืมแต่ว่าไม่ใช่ว่าการตอบคำถามที่อาจจะไม่ถูกใจครั้งเดียวนั่นคือเขาไม่ดีเขาไม่ถูกเขาไม่ใช่ไม่ใช่อะมันแค่แบบเป็นจังหวะนั้นอะที่แบบมันอาจจะแบบเออ คนเรามันตื่นเต้นได้เก็ตปะคือบินมีวันที่ตื่นเต้นแต่ว่าวันที่บินได้ตอบคำถามบินดันไม่ตื่นเต้น มันก็คือจังหวะอืมบินว่ารักต่อไปค่ะเพราะว่าทาริน่าเป็นคนที่น่ารักเป็นน้องที่น่ารักมากๆคือแค่คุยบางทีเราแค่คุยเราก็รู้แล้วว่าคนเนี้ยแบบออร่าดีออร่าน่ารักออร่าแบบแม่พระอะแม่ฟ้าแบบแม่พระอะพูดไม่ถูกเออน่ารัก รักน้องบินขอบคุณค่ะ ทารีน่าดีมากดีค่ะตอนเดินก็แบบคือวันนี้ตอนออกมามินยังคุยกับเพื่อนว่าโหทารีน่าแบบ ลอยมาเลยอะตอนเดินอะอืมเห็นก็เห็นแบบแอนกับทารีน่าแบบ อืมลอยมาเลยอะทั้งคู่ บินน่ารักมากอะแต่จริงขอบคุณฮะ สมมงฉลาดสติดีแจก mini heart ค่ะ ก็เออเราบินก็เคยบอกว่าเออเนี่ยถ้าน้องแอนมงที่ไทย ลุ้น top ห้า เอ็ม ยู เลย คืออาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่มันแค่เป็นความรู้สึกของบินที่ว่า คนคนเนี้ยเขาเป็นคนพูดแบบ impact อืมแล้วมี message ชัดเจนบางทีนะเรื่องเรื่องเดียวกันแต่ว่าความอินหรือว่าความเจ็บปวดหรือว่าการผ่านการกระทำหรือว่าผ่านประสบการณ์เรื่องนั้นมาไม่เท่ากันอ่ะมันก็ทำให้การพูดออกมามันไม่เหมือนกันนะแบบบางคนอาจจะมองว่าเรื่องแค่อ้วนผอมมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เคยเจอเรื่องเดียวกันเยอะๆแล้วเจ็บปวดมาจนอิ่ม บินว่ามันจะ impact พูดยังไงก็ impact ซึ่งแบบแอนมีตรงนั้นบินก็เลยรู้สึกว่า เขาสู้ได้แล้วยิ่งบวกกับดูตอนเขาสติสติเขาต้องตอบคำถามอ่ะ เขามีสติมากเลยนะ นิ่งฟังและตอบคือเทคนิคนางงามนะ บินรู้สึกว่าการตอบคำถาม คุณ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตอบคำถามนี้จะตัดสินว่าคุณจะได้มงหรือไม่ได้มง มันจะตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่คือจุดตาย จุดเป็นจุดตายอะแต่ถ้าเกิดว่าเราตอบคำถามด้วย inner ที่ว่า เราอยากสื่อสารอะไรกับโลก เราอยากสื่อสารอะไรกับสังคมจริงๆอะ มันจะลืมไปเลยว่าแบบมงได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ณเวณเวลาเนี้ย มันคือจุดที่เราแบบอยากสื่อสารจริงๆ อันนี้คือเทคนิคเผื่อว่าน้องๆแบบปีหน้าอยากสมัครนะคะ แล้วก็เผื่อนางสาวไทยอะไรเงี้ย เออเทคนิคมันก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะว่ามีหลายคนถามมา อืม แต่แอนสติดีมากเลยอะอืม ไม่ได้ดู เอ็ม ยู ที เลยเพราะใจผมไปอยู่ที่แดงเดือดแล้ว <laughs> ใช่ คืนนี้ก็เดือด ฟังน้องบินได้ขับพอทุกวัน เออ นี่บอกแล้วว่าเป็นแฟนนางงามตัวจริงนะ จะมาบอกว่าเคาะมั่วๆเคาะเอาใจคนอื่นไม่ได้นะ คือติดตามตลอดจ้า <laughs> อย่าลบไลฟ์นะ เดี๋ยวย้อนมาดู โอเค วันนี้จะไม่ลบนะคะ เป็นกำลังใจให้ทารีน่าเธอทำดีที่สุดแล้ว จริงค่ะ คือวินบอกเลยนะว่าการประกวดนางงามอะโอกาสไม่ได้มันมากกว่าโอกาสที่จะได้นึกออกปะตำแหน่งมงมันมีหนึ่งแต่จำนวนคนมันมีสามสิบอะเรามีโอกาสเป็นยี่สิบเก้าในสามสิบอยู่แล้วหนึ่งในสามสิบอะยากมากๆ ดังนั้นบินคิดว่าสิ่งที่ทารีน่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ คือคนรักทารีน่าเยอะมาก ซึ่งบินว่าหาคนทำได้ยากมากค่ะ คนที่แบบทำให้แบบคนรอบข้างรักและเอ็นดูและแบบเอาใจช่วย บินเห็นคนแบบเอารูปทารีน่าไปมูเตลู คือต้องรักสุดใจจริงๆนะ แล้ววันนี้บินในกองถ่ายบินอะก็มีเอ่อน้องสวัสดิการที่เชียร์ทารีน่ามา ตอนทารีน่าไม่ได้คือเขาร้องไห้เลยนะ ซึ่งบินอะปลื้มใจนะ พอบินรู้สึกว่าทารีน่าทำสำเร็จแล้วที่แบบทำให้คนรักได้ขนาดเนี้ย หลังจากนี้ไม่ว่าทารีน่าจะทำอะไรจะมีแฟนๆคอย support สิ่งที่ทารีน่าเป็นได้อีกเยอะเลยอะคือไม่ต้องเสียใจเลยอะคือคนรักทารีน่าเยอะจริงๆนะ คือปรากฏการณ์จริงๆอะไรเงี้ย อืม แมนเวอร์ค่ะลูกค่ะ น้องมีขอเลขสองตัว บินบอกเลย คือความรู้สึกบินตอนเนี้ย บินเคาะหวยไม่แม่นและ ไม่เหมือนตอนที่บินได้มิสอินเตอร์ใหม่ๆ รอข่าวนางสาวไทยต่อ รอค่ะ พี่บินคิดว่าน้องแอนต้องปรับอะไรเองไหม เหลือเวลาแค่ยี่สิบวันเอง สำหรับบินน้องแอนพร้อมแล้วค่ะ คือด้วยคอนเซปต์ที่บ่งบอกตัวเขาชัดเจน บินว่าเขาเป็นคนชัดเจนอะว่าแบบเขากำลังทำอะไรอยู่ ดีมาก เหลือแค่แบบตกผลึกข่าวให้มากขึ้น หมายถึงว่าก็ดูสิ่งรอบตัวทำให้มันเป็นกิจวัตรแหละว่าแบบตอนนี้ข่าวต่างประเทศมีอะไรที่แบบมันเป็น global impact แค่นั้นเองค่ะแล้วแบบเรื่องอื่นไม่ว่าทีมเขาดูแลดีอยู่แล้ว อย่างเรื่องลุคอะไรอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะน้องแอนเอาอยู่อยู่แล้ว อันนี้บอกตามตรงนะ ที่เหลือคือแบบไม่ต้องกดดัน คือกลัวอย่างเดียวคือมันจะมีจุดเปลี่ยนอย่างเดียวคือเขากดดันหรือว่ามีคนไปเปลี่ยนอยากปรับหรือปรุงเขามากๆจนมันเสียความเป็นตัวเองอ่ะ อืม นอกนั้นคือไม่มีอะไรเลยค่ะ ส่วนเรื่องหุ่นแล้วแต่น้องเลย ถ้าน้องอยากไปแบบไหน เอาที่น้องมีความสุข เพราะน้องคือ real size beauty อืม คืนนี้จะดูบอลไหม <laughs> คิดว่าอาจจะดูค่ะ ดูกันนะ ดูกันนะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายงานต่อด้วย คืนนี้อยากฟังน้องบินพูดใน Clubhouse อีกนะคะ เอ้ยเดี๋ยวบินไปคุยใน Clubhouse ค่ะ สี่ทุ่มใช่ไหม เห็นพี่กบโพสต์ เนี่ยแหละ บินดีใจมากๆ บินหวังมากๆว่า ถ้าแอนชิลีได้ เอ็ม ยู นะ เราจะได้ถ่ายรูปด้วยกัน สามโมงเนาะ เออ เอ็ม ยู เอ็ม ไอ เอ็ม เอส อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แบบแค่คิดวาดฝันตามสไตล์แบบนางงามช่างเพ้อ แต่จริงๆแล้วบินหวังว่า บินจะเห็น น้องๆรุ่นใหม่ หรือว่าแม้แต่ไม่ต้องรุ่นใหม่อ่ะ เป็นคนเจเนอเรชันไหนก็ตาม มั่นใจจริงๆ เพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่ารูปร่างแบบไหนก็มงได้ ขนาดอยู่ในการแข่งขันที่ beauty standard จัดเต็มอ่ะ คนนี้ยัง เปลี่ยน standard ได้เลยดังนั้น เรามี standard ของตัวเองค่ะ ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเรา ดังนั้น เราเนี่ยแหละจะเป็นคนกำหนด standard ในชีวิตเรา ไม่ใช่ใคร จำไว้นะ อยากทำอะไรต้องได้ทำ เพราะว่าเรารู้จักตัวเองดีที่สุด ถ้าเราคิดว่า เราทำได้ ได้แน่นอน เชื่อบิน คือไอ้ speech นั้นที่มันง่าย แต่ว่า impact ของบินอะมันเป็นเพราะมันมาจากใจบินจริงๆ ว่าแบบ พอบินยังไม่เชื่อตัวเองเลยไง วันนั้นอะว่าแบบ เฮ้ยมันมาถึงจุดนี้ได้อะมันแสดงว่า เฮ้ยถ้าแบบคนแบบเนี้ยทำได้ คนแบบที่ดูไม่น่าจะทำได้ยังทำได้ ทุกคนมี potential หมด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม และน้องแอนกำลังจะมาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบ นี่ไง ถ้าเขามี standard ในใจตัวเอง เขาคิดว่าเขาทำได้ มัน มันถึงได้แน่นอน นางสาวไทยพร้อมไหมบิน พร้อมค่ะ พร้อมเชียร์ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เข้าไปช่วยในส่วนไหนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มีนะปิดสักที
หนูว่าเขาเหมือนพี่บิน นี่แหละกูรู <laughs> เออ วินเคาะด้วยเหตุผลแหละ ว่าแบบมันมีอะไรที่แบบเราว้าว แต่คืออย่างที่บอกแหละ ตอนแรกคือถ้าวันนี้ไม่ใช่แอนชิลีมงอะ บินก็เตรียมจะ congrats กับคนที่มงอยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ก็คือทุกคนมี story ของตัวเองอะ นึกออกปะเพียงแต่ story ของแอนมัน relate กับบิน บินก็เลยแบบประทับใจเป็นพิเศษ แต่ถ้าวันหนึ่งมีอีกคนมงแล้วเขามี story ของเขาแล้วถ่ายทอดออกมาให้แรงบันดาลใจใครสักคนได้อะ มันก็ดีเหมือนกันอะ อยากให้น้องบินร่วมงานกับแม่ปุ้ยกับน้องแอนชิลีค่ะ เออ อยากเหมือนกันนะ รอดูค่ะ โอ้ยพี่บินให้กำลังใจทารีน่าเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับ พี่บินก็อังกฤษแบบว่าโบโบเบเบนะ แต่ว่า I cheer you up. You are so humble and you know that you have a potential in many ways and you know that everyone love you. You know that many people love you and this is the success for me. Mm. And this is for you. This is the gift, the best gift for you. The relationship, the love from people all around the world. อืม งวดหน้าออกสองเจ็ดต้องแทงเอาปะ คือเป็นคนเล่นลอตเตอรี่หรือเล่นหวยเองไม่ได้นะ คือถ้าบอกแล้วไม่ได้เล่นอ่ะ คนอื่นจะได้ แต่ถ้าบอกแล้วตัวเองเล่นอ่ะ คนอื่นก็จะไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ด้วย พี่บินรู้ว่า ที พี เอ็น ได้ลิขสิทธิ์นางสาวไทยพร้อมทุกคนเลยหรือเปล่าคะ ใช่พร้อมทุกคนเลย แบบใกล้ๆกันอะแบบราวๆเดียวกันเลยค่ะ พี่บินคิดอย่างไงครับ ที่แอนได้ฟังคำถามสองรอบ อืม สองรอบหมายถึงว่าเขาถามซ้ำ อ๋อเขาถามซ้ำภาษาพูดเป็นภาษาไทยแล้วไม่เข้าใจเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ตอบในมุมบินละกัน เพราะว่าถ้าบินเป็นนางงามยืนอยู่ตรงนั้นบินเราบินไม่เข้าใจภาษาที่เขาพูดอ่ะ ก็คงจะขอให้เขาพูดอีกครั้งเพื่อเป็นอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ากรรมการจะมองยังไง แต่ถ้าเป็นบินบินก็จะตัดสินใจแบบถามเพื่อเอาชัวร์เพื่อให้เราตอบคำถามให้ให้สื่อสารได้มากที่สุดอะเพราะว่าบินมองว่าถ้าเป็นบินตอบคำถามบินอยากสื่อสารกับประชาชนบินอยากตอบคำถามนั้นเพื่อ impact อะไรบางอย่าง เพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับสังคมดังนั้นบินต้องรู้คำถามที่แน่ชัด บินไม่ได้แคร์ว่า จะต้องแบบคำถามรอบเดียวเดี๋ยวเขาตัดคะแนน ตัดคะแนนก็ตัดไปไม่เป็นไร แต่เราอยากตอบในสิ่งที่เราอยากจะตอบ และได้รับสารมาชัดเจนแล้วที่สุดจริงๆ อืม บินพนอง ปกติเชียร์ผีหรือหงส์ครับ เชียร์เชลซีอะแต่เคยดูบอลเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้ก็แบบแทบไม่ได้ดูแล้วอะ อย่านอนดึกนะเป็นห่วงใจได้เดี๋ยววันนี้บินก็ไปนอนแล้วพรุ่งนี้บินก็จะมีแบบไปทำโปรเจกต์เดี๋ยวรอดูเลย ใครอยากเห็นลูกแซบๆลูกแซบๆวะ <laughs> ลูกแซบๆของบินนะคะ เตรียมรอดูกันเลย ฟังพี่บินพูดแล้วนึกถึงตอนพี่บินตอบคำถามมันน่าฟังและสัมผัสถึงความจริงใจ ใช่แต่ว่าบินรู้ตัวเองว่าแบบบินเป็นคนตอบคำถามแล้ว ต้องตอบจากใจอะถ้าคำถามไหนตอบแล้วรู้สึกว่ามีสคริปต์ให้ตอบอะจะตอบไม่ได้จะบ้งทันที จะรู้สึกได้เลยว่าแบบสีหน้าออกแปลกๆเลยอะแบบสมมติว่าบางงานมันต้องมีสคริปต์อย่างเงี้ย เราต้องอ่านก่อนเราสรุปให้เป็นของตัวเองก่อน ถึงจะตอบได้ แต่ถ้าให้ท่องตามสคริปต์เป๊ะคือแบบ นี่เป็นคนไม่ได้อะเป็นคนแบบจำเป๊ะๆไม่ได้ ต้องประมวลอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยอืม ไม่ได้ละครับ จะลังพี่บินไว้ดูแดงเดือด <laughs> จะต้องเข้าสู่วงการบอลอีกเหรอ แต่ผมไม่กดโหวตเพราะรักพี่คนเดียว นั่นแน่ เปิดสำนักเคาะคนมงไหม บินปีอื่นๆบินก็ไม่ได้เคาะนะ แต่ปีนี้บินแค่รู้สึกว่ามันมี impact บางอย่าง มีออร่าบางอย่างจริงๆ เลยเขียนลงไป คุณบินตัวจริงน่ารักมากอะไร <laughs> ขอบคุณค่ะ เออ Miss World เหรอ บินไม่ค่อยได้ศึกษาเวที Miss World เลยอะ จริงๆแบบมันดังมากเลยนะ แต่ว่าในไทยพอแบบมันไม่ได้มีเวทีในไทยบินก็ไม่ได้แบบเหมือนติดตามใกล้ชิดขนาดนั้นอะ มีเวลา ยี่สิบ กว่าวัน รู้สึกจะนะ ของเวที เอ็ม ยู ปีนี้ก็ชันชิดมาก แต่เขาเลือกคนโอเคแล้วแหละ บินว่าปรับนิดๆหน่อยๆ เพิ่ม อย่าเรียกว่าปรับเลย เรียกว่าแบบพัฒนานิดๆหน่อยๆ อะไรเงี้ย พี เค ถามแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน พี่ พี เค แต่วันนี้ ตบมือให้พี่ พี เค นะคะ บินชอบจังหวะจากโคนในการเป็นพิธีกรของพี่ พี เค แล้วพี่ พี เค เป็นพิธีกรคนเดียวแต่เอาอยู่มากอะเลิศเนาะ ชอบอะ ว้าวว้าวอีสานได้บ่ค่ะคือจริงๆอะเป็นเด็กกรุงเทพแต่ว่าเพื่อนอยู่ทุกจังหวัดเลยหลายจังหวัดมากก็จะแบบติดสำเนียงพะแลด บางทีก็เนี่ยว้าวได้จักน้อยอ่ะสักพักไปเหนือก็สวัสดีเจ้าอ่ะสักพักก็ลงใต้แรงใต้แรงใต้ได้ที่จอยจ้าจะอะไรไม่รู้ตลก แบบพูดไปเรื่อยอ่ะพะแลดไปพะแลดมา กรี๊ด <laughs> หวังว่าบิน จะได้ไปอยู่ใน Guinness Book นะครับสถิติของมงยาวนานที่สุดในโลกเออมันนานที่สุดในโลกยังจะติดต่อไปจริงๆนะเนี่ยไหนๆก็ไหนๆก็สามปีแล้วก็สักหน่อย คุณบินมีผลงานติดตามอะไรได้ติดตามต่อคะน่ารักมากๆบินมีละครค่ะตอนนี้บินถ่ายวานวาสนา ถ้าไม่ผิดอะไรนะก็น่าจะหลังกระเช้าสีดา นะคะแล้วก็มีซิทคอมรักนะขอรับน่าจะได้ดูกันอีกทีคือต้นปีหน้าค่ะก็น่าจะเห็นบินได้หมดละครแล้วแหละแล้วหลังจากละครก็คงเป็นธุรกิจแล้วแต่ว่าบินก็ขอลุยกับละครให้เต็มที่ก่อนเพราะว่าบินเป็นนักตามความฝันแบบ ฉันมีความฝันและฉันต้องทำให้ได้มาก อยากหน้าเหมือนบินโอ้ยขอบคุณค่ะถือว่าเป็นคำชม บินยังทำได้เลยยี่สิบสามวันโอ้จริงยี่สิบสามวันแล้วคือแอนสำหรับบินคือแบบพร้อมพรั่งมากภาษาก็ดีอะไรเงี้ยยิ่งน่าจะภาษีดีเลยอะ เรากับแม่นึกถึงตอนบินมงลงอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ เออ คิดถึงตอนนั้นแล้วยังแบบ เออ ก็ Amazing นะ คิดว่าแม่หมอผลงานเป็นไงบ้างคะวันนี้ บินชอบ บินบอกเลยว่าถ้าสายป่านเข้า top ห้าจะไม่เซอร์ไพรส์บินเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ uniqueness แล้วแบบด้วยความสวยของยุคเนี้ย มันเป็นอะไรที่กว้างมากๆ แล้วเขามีเสน่ห์สำหรับบินมากๆ ผลงานดีค่ะ มั่นใจออกมาด้วยความมั่นใจ แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่อะไรเลย ชอบ เมื่อไหร่บินจะได้อำลาตำแหน่ง น่าจะแบบพฤศจิแล้วค่ะ พฤศจิปีหน้าเลยก็คือครองมงสามปี อาจจะมาพร้อมมงสามหรือเปล่า อาจจะแบบได้เห็นมงสามก่อนแล้วก็บินอำลาตำแหน่งหรือเปล่า แม่ยกมา คือ ไม่อยาก ยังไม่ขอขอดูผลงานตอนอยู่ในกองก่อนว่าออร่าเปลี่ยนไปไหม แต่ถ้าออร่าตอนเนี้ย มงสามอาจจะได้ แคบหมูแกงฮันเล โอ้ยของโปรดจ้า ละครที่มีอยู่นะคะ ก็มีวานวาสนาเล่นกับทอยปฐมพงษ์ นิวเตนิวอะค่ะ ปลายฟ้า แล้วก็รุ่นใหญ่ก็จะเป็นพี่เป้ยปานวาด พี่เคลลี่ แม่แก้วอภิรดี ก็คือจัดหนักจัดเต็มมาก คือแซบพี่เหลียดรสแซบเลย เจอตัวจริงแล้วมีรูปคู่แล้วน่ารักมาก จริงเหรอ หมายถึงแอนใช่ไหม มีอะไรแนะนำแอนไปคว้ามงไหม keep momentum นี้ไว้ คือวันนี้ที่บินเห็นบนเวทีอ่ะ มันมีเสน่ห์มากเลยรู้ปะกับการที่บินเห็นนางงามที่เดินไม่เป๊ะมาก แต่เขาพยายามอะคือเรารู้นะว่าเขาพยายามให้มันเป๊ะขึ้นในทุกๆวันอะมันเลยทำให้เรารู้สึกเอาใจช่วยมั้ง แล้ววันเนี้ยเดินออกมา มันเหมือนพอเขามั่นใจอะมันเลยลืมการโยกไหล่หรือการเดินที่อาจจะดูแมนนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เป็นว่ามัน unique ดีนะ คือนี่เป็นคนแบบเปิดใจกับความงามหลายรูปแบบมากอยู่แล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นแบบถ้าถามบินบินก็จะบอกว่ามันดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะไปปรับอะไรน้องอะถ้าอย่าเรียกว่าปรับก็ถ้าพัฒนาก็อาจจะพัฒนาได้ พี่พรฟ้าแบบเห็นนางบอกนี้ว่าแบบเดี๋ยวนางจะนวดให้ฉ่ำเลยคือพี่พรฟ้าทำได้อยู่แล้ว พี่พรฟ้าก็เป็นคนที่สอนบินตอนไปมิสอินเตอร์นะ แต่ว่าบินทำได้เท่านั้นเอง อย่าไปโทษพี่พรฟ้านะ เพราะเวลาน้อยมาก อืม คิดยังไงกับขนมคะ ทารีน่าน่ารัก คือทุกคนมาถามบินว่าแบบ เออ บินแบบไม่เชียร์ทารีน่าหรอ ไม่ใช่ไม่เชียร์ เชียร์ บินบอกเลยว่าทารีน่าตัวจริงน่ารักมาก humble nice คือแม่พระ คือเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก แบบเป็นคนที่แบบ บินเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับถึงรักทารีน่ามากๆ เพราะว่าเขาน่ารักมากจริงๆ เพียงแต่ว่าที่บินเคาะแอนชิลีมันเป็นเพราะว่ามันคือการเคาะแบบที่เรามีหลักการอะว่าเออเรามีวิธีคิดแบบนี้ เราคิดว่าคนมงน่าจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าเชียร์เชียร์หลายคนไหมเชียร์หลายคนมีมีอย่างเงี้ยน้องเราเองอะเราจะไม่เชียร์ได้ไงถูกปะ แตงกวาสวยสับ คือแตงกวาเป็นคนที่ performance สุดมากเลยอะ อืม performance ดีมาก เคยเจอตัวจริงด้วย น่ารักสดใส ก็เป็นเหมือนตอนเดินบนเวทีเลยอะ พลังงานเยอะ แม่ชอบคุณบินมากค่ะ นั่งดูคลิปคุณบินประกวดเป็นเดือนๆ ขอบคุณนะคะ รอดูละครต่อนะคะ บอกคุณแม่ <laughs> มีใครที่ตกรอบแล้วบินแปลกใจบ้างไหม คือบินไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะ เพราะบินรู้สึกว่า <laughs> เวทีนางงามมันก็จะประมาณเนี้ย คือมันต้องมีคนที่เข้ารอบ มันต้องมีคนที่ตกรอบจริงๆ อืม ซึ่งแบบบินอะเป็นคนหนึ่งที่เป็นมามืดอยู่แล้ว ตอนนางสาวไทยบินก็เลยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ เพราะว่าในกองเขาน่าจะเห็นอะไรแบบ คือเขาน่าจะคิดมาดีแล้ว แล้วเขาก็น่าจะเก็บคะแนนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นแบบมันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้บ้าง เป็นสิ่งที่คิดไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ยิ่งแบบพี่พรฟ้าบอกว่าเขามีคะแนนหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ย ปีนี้ก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามามืดก็น่าจะเยอะอยู่แล้ว ซึ่งแบบก็จริง สวัสดีควินบิน เอ้ย พี่มอส น้องบินจะยังทำงานด้านเภสัชอยู่ไหมครับ บินอะกลับไปทำแน่ๆ บินอยากเปิดร้านยามาก แต่ว่าบินขอค่อยๆทำความฝันทีละอันไปก่อน อย่างนักแสดงมันมีอายุจำกัด มันมีพีเรียด แล้วมันก็มีโอกาสที่เป็นจังหวะจำกัด บินก็เลยเลือกทำก่อน อยากเห็น vlog one day ของพี่ใน YouTube ได้จัดไป อยากเห็นตอนทำอะไรบอกมาเลย วันแรกแมนมาก มาวันนี้ดีขึ้น ใช่ จริง โอ้ยน้องชนนิการนี่ไงถามว่า Miss World ใครเหมาะ ก็เนี่ยน้องการอะน้องการเป็นคนหนึ่งนะที่แบบบินว่าไปสุดด้านกิจกรรมยิ่งกว่าบินอีกอะบินคิดว่าตอนมหาลัยบินทำกิจกรรมเยอะมากแล้วนะแต่น้องการอะคือเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเป็นหัวหน้าด้วยอะเป็นหัวหน้างานด้วยอะคือโหดมากบินคิดว่า Miss World เขาน่าจะเอาเอาคนที่แบบครบพร้อมเอาจริงเอาจังเป็น leader แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทำได้ทุกอย่างทำได้หลายอย่างน้องการนางสาวเชียงใหม่ค่ะอยากให้พี่บินใส่มงถ่ายคู่แอนชิลีค่ะ ต้องไปลองแบบว่าไปกระซิบกระซิบแบบงานต่างๆกระซิบนะ บินก็อยากทำงานกับน้อง เป็นแม่ยกอยู่แล้ว ได้เก็บ ซี พี อี บ้างไหมครับ เก็บค่ะ ทำอยู่ตลอด ผลงานของวันนี้เป็นไงบ้างคะคุณบิน บินชอบหงนะ ออกมาแล้วแบบทุกคนแบบ ทุกคนจำได้อะเป็นคนที่ยูนิคแล้วก็ชัดมาก แล้วจริตการเดินก็คือเขาอะก็ไม่ไม่เปลี่ยน ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยน ซึ่งถูกต้องแล้ว ทำกับข้าวเป็นไหม แน่นอนค่ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็รีวิวเท่านี้ happy มากๆค่ะ ที่ได้ คนมงเป็นน้องแอนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการนางงามนะคะ แล้วก็อวยพรขอให้ โชคดี แน่นอนแหละ พี่วินคิดว่าปีเนี้ย top ห้า เอ็ม ยู มาแน่ แต่ว่ามงสามก็คือ ปีนี้ลุ้นมากเลยนะ เดี๋ยวใกล้ๆเราจะ มาเคาะกันอีกที ขอไปดูแบบหลังจาก grooming หลังจากทีมไทยปรับแล้วออร่าที่นู่นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ